เอียว
เอียว
ช่างเอียวขอตัวไปสับสามช่าหน่อย
โอ้แน่
บีบแต่โชว์หน่อย
ไปสับสามช่าหน่อย
ขอสามชาติลั่นๆหน่อย นะ
มาคันนี้เอามากล้องจะถือให้
อะไร
ขอสามชาติหน่อยเร็ว
ไรนุ
เอาขึ้นสับเลยสับเลย
เงียบๆเนี่ย ก็ได้เสือบ่ยอมเนี่ยบ่อยกลับดิ
ขอเสือให้แน่
ดักตีนบ้านเลย
ไปโชว์สามชาติเลยดิ
ขอเสือให้แน่
บ่ได้เสือนี่ดักตีนบ้านเลยบ่อยกลับเดี๋ยว ช่างเหี่ยวจะโชว์นะครับ
เดี๋ยวมาโชว์มาชมมาฟังนะครับ สเต็ปการสับสามช่าของเอียวลั่นทุ่ง วันนี้สับให้พวงอะไรหักไปข้างหนึ่งเลยครับ รถเสียนุ รอลมก่อนแป๊บหนึ่ง เจ้าของอยู่นี่ครับมั่นใจแค่ไหนครับเสียนุ
เสียรู้อยู่นี่
ผมก็ไม่มั่นใจหรอกครับแต่ผมอยากได้ครับ
อย่ายืนหน้ารถเด้อ เดี๋ยวจะเอียว
อย่างนี้เหรอเสียนุ
รอลมรอลม โอ้ลมหมดเลยครับ <laughs> ลมหมดเลย โอ้โหสุดยอดมีคันไหนแต่ดังดีๆอีกบ้างนี่
รถไถรถไถ
ฮะรถไถแต่ดังดีไหม
รถไถรถไถ
มีคันไหนบ้างคันไหนบ้าง
เจ้าของรถไถไหน
คันนั้นป่ะ ช่างเยียวช่างเยียว
คันพูดนี้
เขาปรับลมรอแล้วมา
ทำล่มรอแล้ว
จะเอี้ยวจานไหนคันนั้นน้ำเนี่ย
มาเขาปั๊มลมรอแล้วไปพี่
ไหนกันไหน
ไป เอาเชิญ
ไหนคันไหน
จานไหนคันตัวน้อง
ไปกันไหน
เจ้าของรถอยู่
ไหน
ตู้แอร์รถไถตู้แอร์แหม
คันตัว
ตัวเอมันบีบยังไง
ไม่เดี๋ยว
มันจะสี่ทางเอียว
ตัวดึงเนี่ยเจ้าของรถมาเลยน่ะ
ลมมันไม่มี ไหนคันไหน
เจ้าของรถลบอยู่มุมมาเนี่ย
ไหน
<laughs>
คันไหนอยู่
โอ้เขามีถังลมอยู่เขาบอกว่ามีถังลมอยู่โอ้ยนึกว่าให้ไปสับแต่
เดี๋ยวก็สนุกสนานกันไปครับ
สุดยอดสุดยอด
พี่ สามช่าให้หน่อยครับ สามช่าให้หน่อย สามช่าเป็นเปล่า ไอ้สามช่าหน่อยดิ
เอามือ
อ้าวอย่านะพี่เขาจัดให้นะพี่
เอา สามช่าเป็นเปล่า
เอาแล้ว <laughs> เป็นไง